อ้าวยอดจำพลอยได้เปล่า
วันหลังอ่ะก่อนออกจากบ้านอ่ะก็เช็คของให้ดีๆหน่อย ว่าลืมอะไรหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปเอาอย่างนี้ คนหิวก็หิว อย่าต้องมาเสียเวลาขับรถกลับไปกลับมาอยู่นั่นน่ะ
แต้มขอโทษนะยอด เดี๋ยววันหลังอ่ะจะเช็คของให้ดีก่อนออกจากบ้านนะ
อ้าวยอดจำพลอยได้เปล่า
อ้าวพลอยบังเอิญจังเลยมากินข้าวที่นี่เหรอ
อืมโลกกลมจังเลยเนาะ มากินข้าวที่นี่เหมือนกันเหรอ แล้วนี่
อ๋อนี่แต้มแฟนเราเอง
สวัสดีเราพลอยนะ
สวัสดีค่ะ
เออใช่ถ้าไม่ติดอะไรอ่ะไปนั่งกินข้าวด้วยกันไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพลอยนั่งกินตรงนี้คนเดียวก็ได้ยอดกินกับแฟนเถอะ
เฮ้ยไม่เอาดินานๆเจอกันทีอ่ะไปนั่งกินข้าวด้วยกันเถอะยังไงแต้มก็โอเคอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ไปนั่งกินด้วยกันก็ได้
อืมงั้นก็ได้ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ใช่นานมาก
คิดถึงอ่ะ
พลอยนั่งตรงนี้เลยนะ
อืม
ดูดีขึ้นนะเนี่ย พลอยตัดผมใหม่เหรอดูเข้ากับพลอยดีอะ
จริงปะมันดูเด๋อๆเป้า
ไม่นะยอดว่าดูน่ารักดีออก
เออยอดช่วยแต้มสั่งสปาเกตตี้คาโบนา
จะว่าไปพลอยยังชอบกินข้าวผัดเหมือนเดิมอยู่ปะ
อืมยอดจำได้ได้วยเหรอว่าเราชอบกินข้าวผัดร้านเนี้ย งั้นเราเอาข้าวผัดเหมือนเดิมแหละ
อืมแล้วแฟนคุณพลอยไม่มาด้วยเหรอคะ
อ๋อตั้งแต่เลิกกับยอดไปก็ไม่ได้คบกับใครเลยอะค่ะ
เฮ้ยจริงมาเนี่ย สวยขึ้นขนาดเนี้ยก็นึกว่ามีแฟนใหม่ไปหลายคนแล้ว
อืมก็มีคุยคุยบ้างอะแต่ว่าไม่ถูกใจสักเท่าไหร่แต่ว่าช่างเหอะแล้วยอดเป็นไงบ้างล่ะเนี่ย
ก็เรื่อยๆอ่ะ ไปสั่งข้าวเหอะหิวแล้ว
อืม
ระวังนะ
คุณนะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะยอดที่เลี้ยงข้าวพลอยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนานๆเจอกันทีแล้วนี่เดี๋ยวพลอยจะไปไหนต่อ
อืม พลอยว่าพลอยจะกลับบ้านเลยอ่ะ
อืม แล้วนี่กลับยังไงอ่ะให้เราไปส่งไหม
อ๋อไม่เป็นไรหรอกพอดีเราเอารถมาเองอ่ะเดี๋ยวนอนกับเองก็ได้
อ๋อ โอเคถ้ายังไงถึงบ้านแล้วทักไลน์มาหาด้วยนะ
อืมโอเคได้นะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยอด แต้มถามอะไรหน่อยดิ ทำไมถึงเลิกกับพลอยเหรอ
ถามทำไมอ่ะคิดมากเหรอ
เปล่า แต้มแค่เห็นว่ายอดกับพลอยอ่ะดูเข้ากันได้ดี
ไม่มีอะไรหรอก ยอดแค่คิดว่ายอดกับพลอยอ่ะ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันอ่ะมันจะดีกว่าแล้วมันก็ดีกว่าจริงๆ
อ๋อ แล้วพลอยเขาทำงานอะไรเหรอ ทำไมถึงแต่งตัวสวยจัง
พลอยเขาเป็นเน็ตไอดอลนะ เขาดูแลตัวเองดีมากเลยนะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีเขายังสวยเหมือนเดิมเลย แต้มอ่ะก็หัดดูแลตัวเองให้เหมือนเขาบ้างนะ เฮ้ยน้ำมันรถหมดได้ยังไงวะ แต้ม เธอเอารถไปใช้ตั้งหลายวัน ปล่อยน้ำมันหมดได้ยังไง ถ้ารู้ว่าน้ำมันใกล้หมดอ่ะทำไมไม่รีบเติม
คือยอดแต้มขอโทษจริงๆอ่ะ คือแต้มว่าจะเติมตั้งแต่เช้าแล้วแต่ยอดบอกว่ายอดหิวอ่ะแต้มก็เลยลืมมันไปเลยอ่ะ
อะไรวะไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ไม่เหมือนตอนยอดคบกับพลอยเลยนะ พลอยเขาอ่ะใส่ใจยอดตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่องเลย
ยอด แต้มขอโทษจริงๆวันหลังแต้มจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้ว
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันมีอะไรดีขึ้นมาไหม ทำไมต้องให้ยอดคอยบอกแต้มตลอดอ่ะ ว่าอะไรที่ทำได้หรืออะไรที่ทำไม่ได้อ่ะ ถ้าเป็นพลอยนะ เขาคงจัดการให้ยอดหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ น่าเบื่อว่ะ
คำก็พลอยสองคำก็พลอย ถ้าแต้มไม่ดีขนาดนั้นอ่ะแล้วยอดมาคบกับแต้มทำไม ตั้งแต่วันแรกอ่ะ ที่ยอดมาบอกรักแต้มบอกชอบแต้ม แต้มก็เป็นของแต้มแบบนี้อยู่แล้วไหม อะไรที่ยอดไม่ชอบอ่ะ แต้มก็เปลี่ยนตัวเองเพื่อยอดด้วยซ้ำ พอมาตอนนี้อ่ะ ยอดจะให้แต้มเปลี่ยนไปเหมือนคนอื่นอย่างนั้นเหรอ เราทุกคนอ่ะเกิดมาไม่มีใครเหมือนใครหรอกนะ ยอดลองคิดดู ถ้าวันนี้ยอดไม่ไปเจอพลอยอ่ะ สิ่งที่แต้มทำตอนเนี้ยมันจะผิดขนาดนี้ไหม แล้วถ้ายอดคิดว่าแฟนเก่ายอดดีขนาดนั้นอ่ะ ก็กลับไปคบกันเลยสิ
โอ้ยโถ่อะไรวะ ยอดขอโทษนะ วันนี้ถ้าเป็นยอดที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ยอดคงต้องเสียใจมากแน่ๆ แต้มยกโทษให้ยอดนะ ยอดรักแต้มนะ เพราะว่ามีแต่แต้ม ที่คอยดูแลเอาใจใส่ยอดตลอด ยอดมันเห็นแก่ตัวเองอะ ถ้าแต้ม จะไม่ยกโทษให้ ยอดก็เข้าใจนะ
ไม่มีใคร อยากโดนเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหรอกนะ โดยเฉพาะแฟนเก่า แล้วก็เลิกจำได้แล้ว ว่าแฟนเก่าอ่ะ เคยทำผมทรงไหน เกิดวันที่เท่าไหร่ ชอบสีอะไร ชอบกินอะไร แต้มชอบกินสปาเกตตี้คาโบนาร่า สีโปรดคือสีชมพู สัตว์ที่ชอบคือแมว ใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็ม แต้มไม่กินของหวาน และทรงผมที่แต้มเกลียดที่สุดก็คือทรงผมหน้าม้า
แต้มชอบกินผัดกะเพราที่เผ็ดๆใส่พริกยี่สิบเม็ด ชอบกินโกโก้ที่หวานน้อยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชอบกินไอศครีมบลูเบอร์รี่ แถมแต้ม ชอบให้ยอดนอนก่อนเพราะว่าแต้มอ่ะจะคอยห่มผ้าให้ยอด แต้มคนนี้ใจดีที่สุด ผมจะจำทุกอย่าง ที่เป็นคุณให้หมดเลย
ดี ถ้าเกิดว่ายอดยังชวนแฟนเก่ามาร่วมกินข้าวด้วยอีกอะแต้มจะลุกหนีไปเลย
ยอดขอโทษนะ ยอดจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว รักกันนะครับ